ต่างใส่ไป
โอเคค่ะ มาลุ้นกันต่อจ้ะบ่จ้ะลุ้นกันต่อจ้ะว่าเอ่อสิเอาหน้าต่างลงได้บ่อันนี้ยังยังอันยังอันแรกบ่ทันได้แล้วเด้อจ้ะเด้อถ้ามาลุ้นซอยกันจ้ะนี่ว่า
Welcome to Party.
วิธีตา
I think I'm helping enough now.
ที่ตาใส่น่ะสิโอเคบ่
I bet you when your dad did this, I bet you got these windows up here all by his own bloody self.
Honey อันนี้ that that is a motorbike nearly hit that or not before?
Yeah.
He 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 not he not look at all. <laughs> เพิ่นขับมอไซค์ไปเพิ่นบ่เลี้ยวเพิ่นบ่ได้เบิ่งอัน นี้จ้ะ
Put the cones out. Put the Thailand cones out.
<laughs>
Looking a bit ropey this, you know.
ไป เอาตั้งนั่งก่อน
<laughs>
เอา My mom, you see my mom go get a chair. <laughs> ก็ได้มี long time <laughs> แม่เพิ่นว่าไปเอาตั่งมานั่งเบิ่งก่อนว่าซั่น <laughs>
She's overpaid, you know.
หนัง
She's
หนังจอนี่หนังเรื่องนี้อีกยาว <laughs> ยาย
Tell your dad she's over. Tell your dad she's overpaying. Uh, he's overpaying your mum.
อืม
You know what we need? You know what we need for now? A bungee rope around there till we get the window on.
ว่า You want it? Where is it?
Your dad's got some bungee rope.
ฮะพ่อพ่ออันบ่มีอันสายฮัดเตียวฮัดอันก่อนซ้ำซ่าเอาหน้าต่างลงเอาหน้าต่างใส่แหม
เอาก้มไปก็ได้
คมไว้ โอ้ยระวังเด้อ
Your dad
เพราะอันนั้นมาข้างเนี่ยมันก็
เด้อ when soon window soon window ไอ้ go da and it's gonna be okay.
Okay, so it's under it's under control. We've come up with a different plan.
อ่า อ่าฮะใส่เสือกเอา
Right, I need to move this out for my feet. My feet.
เออเอาเอาเอาคือแล่นไก่คักแท้
See, bungee rope. Good to go.
พ่อระวังหน่อยเด้อโอ้ยจะแม่นอยู่มินให้พ่อคือพ่อคือหยับมาทางนี่พ่อคืออย่ามามามินแท้
Oh my God, how heavy can one window frame be?
คือพ่อ Be careful, yeah.
Oh,
Boy, I, I see my dad stay here so close on
Hang on, hang on, hang on. Tell him hang on, I've got to
เดี๋ยวได้เสียงแป๊บแป๊บแป๊บ
slide. Sliding.
เออมันสิพาไหลเลยแป๋วยกยกยก
Honey, honey, they go.
ให้ให้ตะปูมันให้มันอยู่ทั้ง
See that? Have you seen how thick that piece of wood is?
No, they, he worried that that because they got wood there, the the nail there. It's worried that wood gonna be help. Hang on. เดี๋ยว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 ให้รถไถไปก่อน Hang on.
Yeah, yeah, it's back there, it's back there.
บ่ต้องลงไปยุ่งลงไปเสื้อ ไม่ต้องลงไปไหม
Shall we go down?
You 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 not move, yeah, you stay there. Okay. อ่า
We're in, nearly.
We in.
That side's got to go down a bit.
Because he's worried that because the shadow like that, she's worried the wood gonna slide down. แม่บอกปูหรอบ่แม่ แม่บอกปูไป
เว้าสุดแล้วปู่เอ้ย คุ้มครองลูกหลานเด้อให้ลง
Are we getting a tractor up here?
<laughs>
ดีลงงามให้ปลอดภัยเด้ อ
Come round and drive the tractor for me dad, you said.
อ่า
Yeah.
คุณปู่ ทุกๆองค์ปู่บ้านปู่เมี่ยงเจ้าที่เจ้าภูมิปู่ป
Bit of a con that, isn't it?
ยายเอาตังมานั่ง
ริศรีปู่อินทราชปู่สินไส้ปู่ศรีหอปู่สังทองปู่ศรีโสยาปทุมมาปู่เทพปู่เงินปู่นินปู่แดงคุ้มครองลูกหลานเด้อให้ลูกหลานผิดพลาดในการคำพูดออกคำสีให้ลูกให้หลาน
Eh, why?
ปู่ทุกๆองค์
Bit late now.
ปู่
I was going to say I'd have been better coming round with the trailer, you know.
หลวงพ่อ ใหญ่หลวงปู่ธุดงค์หลวง ปู่พุ่งหลวงตาบัวหลวงปู่ศรีสุวรรณหลวงพ่อท่านใจเด้อ คุ้มครองลูกหลาน
I mean, could have just put them on the trailer.
ปู่บ้านปู่เมืองเด้อให้ลูกหลานปลอดภัยเด้อให้ฟังให้ลองเด้อเจ้าที่เจ้าภูมิปู่บ้านปู่เมืองเด้
บ่เป็นหยัง ยังบอกแล้วเดี๋ยวบอกแล้วว่าต้องโยกว่าต้องโยกโยกผู้เดียว
อ
Honey, is
Move.
ให้เราใส่จับเสือกใส่พอ
you hold that
อ๋อโยรอดโยโย
hold the rope? Help help my dad do the rope.
I tell you what, you should tell your dad to let me do the rope.
หืม
I can't, he's in me way.
พ่อให้เพ่นนั่นจับเสียกบ่
บ้าบ่นี่ขนาดหรอกเอาไป
โอเค you stay there then. My dad say no.
คอยสู้ๆไป
โอ้ยเสียวอยู่เด้อ Honey, you not come down very down, yeah.
เออคอยเดิน
Be careful.
เออ
มันสั้นขึ้นมันสิบ่ตก ปิ่นละงางติพ่อ
เบอร์มันเป็นคำดินก้อนทับตัว หนึ่งเยอะมันขั้นคำดิน
โอเคค่ะ
ไปเบิ้งดูบ้านเนี่ยไปเบิ้งข้างใต้ว่าสูงต่ำเดี๋ยวเจ้ารถเขามาใส่เลยบ้านเนี่ย
โอเค Right now you come down to drive tractor to get the window and Supat come down as well.
เออแล้วเอาบันไดมาไกลแล้วบันไดย่ามาไกลเนี่ยขึ้นลงยังไงนี่
Hang hang on.
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงน่ะ
เดี๋ยว you stay there. Supat go to bring the ladder. You can come down this way.
ให้บ่เสี่ยงให้
Stay there.
ให้บ่เสี่ยงเอาเป็นตัวอย่าง
<laughs> มันยันมันยันความสูงมันสิลงได้บ่
ให้เราเครื่องเอาไว้ให้ตัวอย่างให้เราเอาเอาเรื่องให้เรา
Uh, tell your dad some birds have pooped on his roof.
<laughs> โอ้ยเพิ่นว่านั่นนกอันขี่ใส่หลังคาไหมแล้วพ่อว่าซั่น
<laughs>
หาจะได้เว้า
That's why you should never drink.
ไอ้เสียงเอาบันไดใกล้เพิ่นให้เพิ่นน่ะลงมานะ
That's why you should never drink the water off a roof.
นี่นี่อัน นี้อันนี้แหม บ่ได้บ่อันนี้เอาอันนี้แหม It's okay that that one ladder.
มันแม่นบ่ล่ะ
สั้นมันสั้นเด้อ
You
No, it's
มันสั้นบ่ ได้บ่ได้ต้องบันไดยาว
you gonna be okay.
Needs a bigger ladder though.
บ่ได้
เออไอ้เสียงอันใหญ่
You know, you know all them big,
เพิ่นบ่กล้าลง <laughs>
บ่ได้บ่ได้
massive ladders I brought all the way that me dad gave me, the eight meter
เอาออกนี้
เอาอันนั้นไอ้เสียงเอาอันใหญ่
ladder. I can't see that.
อันนี้บ่เอาบ่กล้าลง <laughs>
Mum, I know we're in Thailand, but I'd like to do a bit English, a bit more safety.
Go get now. อ่ะ
If you've got the tools, use them. You can see our house from here, you know.
เออ
Come in and have a look.
No, I I I believe you.
We've got some poop on our roof as well, you know.
<laughs> โอ้ย
Never drink the water <laughs> off a Thailand roof, ever, ever. Tell, tell your dad goes dark, seven o'clock.
<laughs> บ่แล้วดอกมื้อนี้หนูว่า
เอาบ่แล้วก็คือก็ยังไข่เด้ล่ะ
จังว่าจักอัน เออ
ก็
Get a video of your mum.
เฮ็ดมือเดียวแล้วมันก็บ่แล้วเนาะ
มานี่สิจับให้
เอาอันฝามันไปใส่
เอาสิรู้ติ
ฝามันเหี่ยไปใส่
<laughs> ว่าอยู่ในเรือนพุ่นบ่
เหี่ยมโพดอ๋อ
Honey, a, a lady's just drove past on a motorbike.
อ่ะ
I don't know if this is a helpful, but you need to tell her. From where I'm standing, you need the boots doing. Hey!
<laughs>
How we fixed it.
Safe. Okay, be careful ยะ
Okay, so he says. I know how ladders work on.
โอ้ยย่านไม้ไหลเหือจะแม่นนั่นได้เหยียบบันไดเออเอาลีลาอยู่หั่นละค่ำมืดพอดี <laughs>
Tell him to stop looking up.
บอกบอกไอ้เศร้าบังดากสันเอาว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยยอมฟันเป็นคนอย่างเขาบอกดูบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว I not see where.
เนี่ยเดี๋ยวบอก
อืม
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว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 แล้วนี่จะครับไปก่อน
อ่าอันนี้ละสุพัฒน์ dry and you look show you what to do, okay?
Come round and help me dad.
<laughs>
With the wind did you drive the tractor?
วันนี้สิครับรถไถไอ้ไปใส่อันหน้าต่างจ้ะ Look, look, watch and learn นะ <laughs> เสียงให้เขาเจ้าไปก่อนเด้อไอ้เสียงอย่าเฝ้าละอย่าเฝ้าถอยเด้ออย่าเฝ้าถอยเด้อให้เขาเจ้าไปก่อน
Okay. Whoa. Whoa.
พ่อไป
ยินวะอย่าเฝ้าถอย
Whoa.
เห็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาพ่อไป
Oh, there's about that much room, tell him.
พ่อไป
เออ
But when the window comes down, there's going to be about that much room. So I'd say stop.
ไปหา โอเค
Okay.
โอเค
Tell your dad we're good to go. Maybe a bit,
โอเคพ่อ
maybe a bit close, I'm not sure, but we'll find out because you've got to tilt it back and fall over.
โอเคไป เสียง
ตัวนี้มันสูงอยู่แล้วคือเขาเยอะนี่ใช่เลยฮะ
เสี่ยง พุ่งไปเนี่ย
อันไหน
Down a bit. Down a bit.
เดี๋ยวสักนี่ละมันก็คือน้ำมันนั่นไปค้ำไม่ค้ำข้าน้ำไม่สิฮะ
Down.
ปล่อยลงมาดิ
Down a bit on, that's too heavy to, your dad needs to lower it down a bit.
Yeah, maybe I can slow down now.
Slow down.
ไปลงเลย
Lower the rope down.
You said slow down.
ไปลงเลยไปลงเลยนี่เลยพอแล้วพอแล้วพอที่ เขานี้บ่ได้ที่เขานี้บ่ได้
Are we going, are we, are we going with that?
อืม Too close.
See, a bit too close, a bit too close.
Yeah. เอาถอยถอยอีกนิดนึง เพราะว่ามันไกลเกิน
It's gonna drop, it's gonna drop.
เขาจังเอาแสลงแสลงซอยนี่
อืม
อ่า โอเค โอเคบ่เป็นหยัง
ซอยตัวนั้นแล้ว
If he, if he drives, hang on, tell him to keep hold of it a minute, on. Has you got hold of it?
จับจับไว้อีกบาทไอ้เสียงจับไว้อีกบาท
If he drives out, I'll stop it
เดี๋ยวให้ เราอยู่
โอเค
from falling over.
ไว้เด้อ
เจ้าถอยออกนิดนึง
ให้เราให้เราอยู่ไว้เด้อ
อ่าอ่าอ่า
Spray a line on the road.
นั่นเสียงฝ่ามาแล้ว ถอยออกนิดเดียว
Down a bit. Down. No, it's fine. Go on, you can go back.
โอเคถอยอีกวะ
I've got it, tell him. I've got it.
เอ้บัดนี้สิได้
ถอยอีกนิดนึง
I've got it.
ถอยอีกนิดนึงไอ้เสียงโอเค
No, we need to go out.
เอา how you gonna how you gonna stand?
I'm going to walk out with it.
อ๋อเพิ่นจะถอยลงออกซ่าๆเดี๋ยวเพิ่นสิย่างไป
Ask him to back up. Too heavy for you standing here.
นำ ไปย่างมันออกมานำ
โอเค
โอเคค่ะต่อค่ะต่อค่ะ นี่ โอ เค
I think, I think we'll leave him to do the driving.
Yeah, because you have to hold it.
Go forward. I mean reverse.
<laughs> เพราะว่าที่แรกว่าเพิ่นใหญ่สิขับ
Health and safety,
บ่ให้เพิ่น ขับจ้าเพราะว่าหยังเพราะว่ามันได้จับสู้นำกันแม่นั่งอยู่หั่นเด้อ
Thailand style.
<laughs> Hold on properly อะพ่อยังยางมาตามตามไหลยานหนูยานไม่นี่มันไหลแหม่
โอ้โห
ตะปูล็อกไหนตะปูไม่อยู่ห้างพี่ จับดีๆเด้อ โอเค เฮียนก็จักมันอย่างแน่จ้าข้างเฮียนนี่ลงเก็บของเก่งๆเก็บคักอีหลี โอเค โอเคค่ะ hang on hang on hang on
Okay, Cat. Hang on, hang on.
นี่ก็ถือ
Right, well, I'm gonna,
วันวัน
Hang on
I,
วันทั้งคนเขาเลยไปเลยแบบ
I'm,
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
I'm gonna pick it up by there and there. So I don't know if he's probably best doing the same.
อ่า เสียวทางไหนใส่
เอาวันเราให้เราวันทั้งคนเขาไปเลยเราเขา
โอเคโอเคโอเค โอเคค่ะนี้
Okay.
you go to move
Okay. Yeah. Tell him to just turn and I'll do the rest.
go that side you เออฮะ โอเค Be careful.
Oh, a little bit. You'll have to push it to me a bit. The wood's a bit, wood's a bit too close together.
อ่า ฮะ
เอาเท้าเขาไปอีกวัน
So I don't know if you need to move the wood.
Move in.
เท้าเข้าไปอีกเท้าเข้าไปอีก
Yeah.
We probably need to move the wood in, you know, because it's hard putting them down.
Yeah.
อันนี้เข้าไปหน่อย
Well, yeah, because that's where my fingers have to
อันนี้เข้าไป
อ่า
go.
หน่อยนึง
เอาอันหึ
เข้าไปหน่อยนึง
เพราะอันนั้นเสาแม่พ่อ
ที่เขาถึงฮะ
เสาเสายับเขาอีกจักหน่อยได้บ่ ยามว่าง
ว่าเป็นหยัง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 ทำนี้ว่าเป็นหยัง
No, it's okay.
It's not okay on because I can't put it down.
เพราะมันจะเถียวไปเรื่อยไม่ไม่เตะ
I
เอ
ตัวแรกเขา
have to put it.
อโอเค
I have to put it
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออมันจะ
down there like that.
ความความหมาย
ถามไปเรื่อยถามไปเรื่อย
บ่
So the wood needs to be there.
ความหมายเพิ่นว่าย่ามเพิ่นว่างมันมันว่างยาก คันคันเสา
I have to have my hand there when I put it down.
เขาอีกนิดนึง น่ะมันสิสำบายเพิ่นสิว่างง่ายซะเด้
บ่แม่นตัวที่สองมันจะออกมันออกสวยสวยดีเดี๋ยวว่างง่ายคือเขา
เออ it's a put more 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 that it mean got to be um
เขาเลื่อนไปเอา จนไปส้น ไป
a got to be okay
พวกไปเสี่ยง
แล้วว่าไม่ได้ say so
เอาเสี่ยงออกอยู่หน่อยนึงหา ชุดเอาหาชุด
Well, it's going to be hard putting them down. Really difficult.
อืม
พ่อบ่เอา พ่อ
Because I have to have my hand there when I'm putting it down, yeah?
อืม
So that wood should be there.
อืม
มันอย่างแยกก็ได้ แยกมาก็ได้
Do you get it?
อืม
So I can...
เฮาเฮา
yeah, you can move or not?
I can't, it's got to pick the window up to move
Yeah.
เฮา
the wood.
No no.
วันวันตั้งแต่หัวมันเข้าก็ได้